กระจกนะ พักก่อนพักก่อน โอ้ตายไหมเนี่ย พักก่อนหนู มันบินชนกระจกนะ ดูกระจกนู่นบินชนกระจกนู่น ปุ้งเลยนะลงมาดิ้นเลยนะเมื่อกี้นะ พักก่อนพักก่อนเนาะ พักก่อนพักก่อน ดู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  เขาจะช็อกนะต้องเอามาโอบก่อน เอามาให้มันนี่ก่อน เมื่อกี้หงายท้องเลยนะ พักก่อนพักก่อน อันนี้ก็ให้น้องดมยาดมนะ ไม่มีขาตั้งกล้องมาก็ ค่อยๆให้เขาหายใจเข้าไป มึนนะมึนนะถ้าเกิดปล่อยไว้ก็คือชนกระจกปล่อยไว้นี่ตายทุกตัวนะ เพราะว่า หัวใจเขาจะวายนะเขาตกใจนะ แล้วมันชนแรงอะน็อกเลยบางตัวนี่เลือดไหลออกปากออกจมูกเลยนะ แต่ตัวนี้ลงไปดิ้นเลยนะ ต้องเอามาโอบนะ เดี๋ยวผม สต็อปไว้ก่อนเดี๋ยวตอนถ้าเกิดน้องเขาดีขึ้นแล้วเดี๋ยวจะถ่าย ให้ดูอีกทีนะโอเค อันนี้คือเดี๋ยวเราต้องแบบว่า ปลอบเขาก่อนนะ มึนจัดดูเลยดูหน้าเลย ดูหน้าเลยมึนจัดนะ บินชนตุ้มเลยไม่รู้ทำไม รีบจัดนะรีบจัดนะ